ค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือสิ่งร้ายๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ มันกำลังจะจบสิ้นแล้วใช่ไหมนะคะ ยังไงขอดูพลังงานใต้ไพ่นะคะ ได้ไพ่ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Cups เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร แอนขออนุญาต clarify Queen of Cups นิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นหรือว่า ในตอนนี้มันคือเรื่องอะไรนะคะ แต่ดูจากหน้าไพ่น่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ อืม ค่ะ ไพ่ออกมาบอกว่าตอนนี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในตกในภาวะหวาดระแวงหรือว่าหวาดกลัวนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ไพ่ออกมาบอกว่าความทุกข์เนี้ยที่คุณทนทุกข์มานานเนี่ย มันจะมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็มันก็จะมีการอ่า อ่ามีการพูดคุยเจรจากันเกิดขึ้นในในในเรื่องของความสัมพันธ์ จากคำถามที่เราบอกว่ามันจะจบความสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในเรื่องของความทุกข์ที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้มันกำลังจะจบสิ้นลงไหม มันได้ไพ่ Ten of Swords ค่ะ หมายถึงว่ามันจะมีการจบสิ้นลงนะคะ ความทุกข์ใดๆก็ตามที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะ มันกำลังจะจบสิ้นลง และได้ไพ่ Eight of Wands มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ยังไงอันขอ clarify Ten of Swords ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก อะไรก็ตามที่ทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับรักที่ไม่ดี มันจะจบสิ้นลงแล้วคุณจะ ได้ได้พบเจอรักที่ที่มั่นคงนะคะ เพราะได้ไพ่ King of Pentacles แล้วก็ได้ไพ่ Page of Swords อะไรก็ตามในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คุณจะได้รับความความยุติธรรมในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้ยึดใน passion ว่ามันจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็คนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาจะมามอบโอกาสในเรื่องของความรัก หรือว่ามาขอโทษคุณในเรื่องของในเรื่องของสิ่งที่เขาทำผิดพลาด และมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวนะคะ เพราะมันได้ไพ่ Ten of